วันนี้ก็ได้มาพบกับผมช่องคณิตศาสตร์พารวยนะครับ อันนี้เป็นลาวพัฒนาวันที่ ยี่สิบหก แต่ผมเขียนวันที่ผิดเป็น ยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็ไม่ได้เข้านะครับ ผมให้ตัวเลขไว้ ก็ไปเข้า สาม ตัว ห้าเก้าหก สอง ตัว แปดห้า นะครับ นี่เกือบเข้า เก้าหก แต่มันเป็น เจ็ด อันนี้เป็น ห้า เกือบเข้า สาม ตัวตรงนะครับ เราก็จะมาพูดถึงลาวพัฒนา ในวัน พุธที่ ยี่สิบแปด นี้นะครับ ก็จะมีเลข ในตามนี้นะครับ สองตัวก็จะมี ห้าศูนย์ เจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์ ห้าเก้า หกเก้า เก้าเจ็ด แล้วก็ แปดเจ็ด นะครับ สามตัวก็จะมี เจ็ดห้าเก้า เก้าศูนย์แปด หกเก้าเจ็ด อ้ออย่าลืมมีด้วยนะครับ มีกันเบิ้ลไว้ เจ็ดเจ็ดเก้าเก้า อย่าลืมนะครับ ห้าศูนย์ห้าเก้า อะไรพวกนี้อย่าลืมกลับนะครับ อาจจะดูเยอะไปนิดนึง แล้วก็สี่ตัวมี ห้าศูนย์เก้าเจ็ด ห้าศูนย์แปดเจ็ด นะครับ เผื่อ พี่ๆเพื่อนๆคนไหนชอบเออถูก ก็ ลองเอาไปตามกันนะครับ ไม่ชอบก็ไม่ต้องตามนะครับ อันนี้เป็นผลจากสถิติจากการคำนวณคณิตศาสตร์นะครับ ได้เอามาแบ่งปันกันเผื่อเป็นประโยชน์ต่อพี่ๆหรือเพื่อนๆบางคนนะครับ เอามามีเข้ามีออกนะครับ ถ้าไปดูคลิปย้อนหลังของผมก็จะมีเข้านะครับ ก็จะมีเข้า เก้าเก้า แปดสาม ของมันเป็นของธรรมดาครับพี่ ถ้าเกิดผมรู้ก็คงจะรวยเหมือนกัน แต่ผมก็ซื้อนะ แต่ผมก็ยอมรับความพ่ายแพ้ เพราะว่ามันมันเป็นสถิติทางคณิตศาสตร์ หรือว่าใครจะจับในตัวเลขในตารางนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่จะจับมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ตัวเลขสิ่งที่ให้ไปสองตัวก็อาจจะมีถึงเจ็ดตัว นะครับ แล้วก็มีสี่ตัวมีสองตัว แล้วก็สามตัวมี สามตัวแล้วเบิ้ลมีสองตัวอาจจะดูเยอะ เผื่อพี่ๆดูวันไหนชอบ ก็ตามกันนะครับ อย่าลืมกลับด้วยแล้วกันนะครับ ขอฝากด้วยกันนะครับพี่นะ สวัสดีครับ